ฮัลโหลสวัสดีทุกคนครับ วันนี้เราอยู่ในเกม One Punch Man The Strongest Mobile นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ สอง แล้วนะครับสำหรับเซิร์ฟ ห้าสามศูนย์ นะครับ ตอนนี้ผมก็เพิ่งเข้าเกมมาเลยนะครับ อันนี้คืออะไรเนี่ย รับตัวละครราชาใต้ดินระดับ เอส เอส อาร์ ฟรีหนึ่งตัว ฝึกนินจา วันนี้เราจะสุ่มได้ตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ ตัวอะไร เรามาเราลุ้นกันนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ซื้อ ส่วนวันที่หนึ่งผมก็ซื้อไปแล้วนะครับ แพ็คพลังงาน ส่วนใครที่ยังไม่ได้ใส่โค้ดนะครับ อย่าลืมใส่โค้ดนี้ไปด้วยนะครับ นี่นะครับโค้ดนี้นะครับ อย่าลืมเอาไปใส่นะครับ ผมใส่ไปแล้วนะครับ ได้เพชรสองร้อยแล้วก็ตัวแดงแล้วก็อื่นๆอีกนิดหน่อยนะครับ สิ่งที่เราจะจัดการในวันนี้ก็คือ เดี๋ยวขอดูหน่อยนะครับ ตัวละคร เราจะสามารถใส่ตัวไหนมาแทนดี ต้องไต่ไปด่านต่อไปก่อนนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีของเท่าไหร่ เดี๋ยวขออนุญาตฟาร์มสักแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค ตอนนี้นะครับเราเอาชนะบิสคิงได้แล้วนะครับ ได้เวลาจบด่านหัวถนนไร้คน โอเครับของมา ยังยังขอดูตัวหน่อยนะครับ ได้ตัวเหลืองสิบใบ โอ้โห เราอยากได้ตัวแดงนะครับ ตอนนี้เราอยากลุ้นตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ มาเปิดบทที่เจ็ดนินจายุคใหม่ ทำไมต้องทำงานล่ะ แฮมเบอร์เฮดพูดนะครับ อ่า ทำไมไม่จ่ายเงิน แล้วถึงจะกินข้าวไม่ได้เหรอ <laughs> ทุกคนร่วมกันแชร์ไม่ดีหรอกเหรอ บนถนนมีคนเดิน เหน็บหนาวและหิวโซ โลกนี้ช่างไม่มีเหตุผลจริงๆ ทุกคนต่างถูกการแรงงานผูกมัดเอาไว้ ไปทำงานสบายใจไหม ไม่ ให้สบายใจยังไงล่ะ พวกเราไม่ได้อยากทำงานสักหน่อย ดังนั้น ดังนั้นถึงต้องการเปลี่ยนแปลง ความจริงของอุดมการณ์เมือง ให้ฉันแฮมเมอร์เฮดคนนี้ เป็นผู้นำแห่งกลุ่มพาราไดซ์รับหน้าที่เองเถอะ หัวหน้าไม่มีคนฟังเราเลย <laughs> พวกฝูงคนโง่พวกนี้ ไปแล้วนะ ก่อนอื่นจะต้องไปบ้านเศรษฐีเซนิน ให้เขาได้รู้ว่าพวกเราจริงจังขนาดไหน เดี๋ยวมันก็ต้องมีระบบระเบียบสิ ถ้าใครไม่ทำงานเขาจะมีระเบียบวินัยในสังคมเหรอ ใช่ไหม คนเรามันต้องมีการฝึกฝน ในเมือง F ผู้ก่อการร้ายก่อจลาจลต่อเนื่อง
暴言団と名乗っており、
เรียกว่ากลุ่มพาราไดซ์
の高層ビルを
พวกเขาทำลายตึกราบ้านเมือง
手に負えない状態に
ปัจจุบันอยู่ในสถานะรับมือไม่ไหว
たった今
แก๊งอาชญากรรม
主犯の身元が
เมื่อกี้ต่างเป็นที่รู้จัก
ビー級賞金首の
คือ Hammerhead Class B
これまでにも数々の暴力
เมื่อก่อนเขาได้ก่อคดีร้ายแรงมาก่อน
身長にメートル
ร่างกายของเขาสูง สอง เมตร
体重にひゃく
น้ำหนัก สองร้อยสิบ กิโลกรัม โอ้โห หนัก สองร้อยสิบ กิโลกรัมเลยเหรอ กินอะไรเข้าไปเนี่ย
喧嘩で
เคยต่อสู้กับคู่ต่อสู้มา ยี่สิบ คนแล้ว
全員病院
สุดท้ายได้ส่งพวกเขาเข้าโรงพยาบาลหมด
桃源団からテレビ
โอ้ จากข้อมูลกลุ่ม Paradise ที่ส่งข้อมูลมาจากทีวี
働かない者にも
พวกเขาต้องการสร้างสิ่งหนึ่ง
無償で衣食住が
คนที่ไปทำงานจะไม่ได้รับอาหารหรือเครื่องนุ่มห่มใดๆในโลก
暴れ
มิฉะนั้นจะไม่หยุดการจลาจล
つまんねえ事件。
เป็นคดีที่น่าเบื่อจริงๆ ครั้งนี้ดูท่าคงไม่มาถึงตาฉัน
構成員の頭は
นอกจากนั้นสมาชิกที่หัวโล้นดูท่าจะเป็นอันตราย
外出された際に
ตอนออกไปข้างนอก
スキンヘッドを見かけたら
เห็นคนหัวโล้น
すぐにその
ขอให้ออกจากสนามรบเร็วๆ
俺と被ってん
status นี้ ไม่ว่าซ้ำกับฉันเหรอ
せっかくヒーローや
ไม่ง่ายที่จะกลายเป็นฮีโร่
こんな真似されたら俺も
งั้นฉันไม่กลายเป็นคนเลวไปซะเหรอ ฉันจะต้องจัดการพวกเขา หัวร้อนนะครับ ที่มีคนหัวร้อนแล้วไปทำอันตรายต่อผู้อื่นนะครับ หัวหน้าเดินข้ามป่าไปก็จะเห็นคฤหาสน์ของเซเนน อืม ไปก่อนละ ไปครับ มีกี่คนเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ เจ็ดคนกับแฮมเมอร์เฮดเป็นแปดนะครับ
ハンマーヘッド。
ฉันรอพวกนายนานแล้วแฮมเมอร์เฮด ฉันคือสมุนเซนิน
はじめに言っておく。
ฉันพูดอยู่ข้างหน้า
俺は今まで
คนที่เคยต่อสู้กับฉันไม่เคยมีใครรอด
今すぐ
ตอนนี้ยอมจำนนต่อฉัน ฉันจะปล่อยให้รอด แต่ว่าดูหน้าตาเขานะครับ เขายังไงก็ไม่ปล่อยให้ใครรอดนะครับ ลุยเลย อือหือ โซนิกของเรา เนี่ยอยากได้ร่างนี้นะครับ มีไหม สุ่มร่างนี้นะครับ ไม่ใช่เอาแบบหมุนตัวแล้วก็มาฟาดนะครับ เอาแบบร่างนี้ที่เมื่อกี้อันตีทีเจ็ดตัวนะครับ โอ้โห ไม่เอาร่างนี้ ไม่เอาร่างนี้ เอาร่างเมื่อกี้ <laughs> ที่เปิดอติฟันทีเจ็ดตัวเลยนะครับ โคตรโหด ไอยา
手加減できなかった。
น่าเสียดาย ไม่มีความเมตตาเลย กะโหลกของฉันหนากว่าคนปกติหลายเท่า นี่นะครับ แฮมเมอร์เฮดไปเจอไซตามะ นายทำอะไร ต้องการเข้ากลุ่มพาราไดซ์ใช่ไหม
いや違う。
ไม่ไม่ ไม่ใช่อย่างนั้น
俺は趣味でヒーローをやってるものだ。
ฉันแค่มีงานอดิเรกเป็นฮีโร่
一身上の都合によりお前らをぶっ潰すわ。
เพราะว่าเหตุผลส่วนตัว จัดการพวกนายเลย งั้นก็ลาก่อนเถอะ ต่อยไม่เข้านะครับ หมัดแช่ แช่ไซตามะ ไซตามะงง ทำอะไรอ่ะ
がっかりだな。
ช่างทำคนผิดหวังจริงๆอีกทั้งยังมีอุปกรณ์ต่อสู้
バトルスーツってのに少
ฉันตื่นเต้นซะจริงๆ
し的なデザインな上に
ข้างบนให้เพียงดีไซน์
機能はだけかよ。
ให้มีช่องฟังก์ชัน แต่มันดูแก่งกร้านนะ นายรู้ว่าฉันจะครอบครองอุปกรณ์นี่ ต้องพยายามสักแค่ไหน อย่างเจ้าคงไม่รู้คุณค่าของพวกนี้หรอก เฮ้ย พอดีเลย ต้องการกำลังหาคู่ต่อสู้เพื่อเทสความสามารถของมันพอดี จัดไป นี่เจอตีใส่หน้ากากหวานของเรา หน้ากากหวานของเราดูปั๊บมาแล้วนะครับ อันตีตูม อ่า เดือดลดไปนิดหน่อยนะครับ ยังไม่ถึงครึ่ง จีนอตต่อยมัดรั่ว ยังไม่ตายนะครับ นี่เจอหมัดธรรมดาของแฮมเฮด รอบนี้เอาอยู่ไหม เอ้า ยังเหลือนะครับ เหลือมาทำไมนิดเดียว นี่เจออีไออังของเรานะครับ เดี๋ยวก่อน ฉันแค่ไม่อยากทำงาน
もう悪さやめろよ。
ไม่ต้องการทำอะไรไม่ดี เอ๊ะ นายไม่ได้มาฆ่าฉันหรอกเหรอ
行け。
ใส่หัวไปซะ ได้ได้เลย ได้
ああ。
เฮ้ย กลับดีกว่า
残党がいた。
คาดไปถึงยังมีอันตราย เอา <laughs> อ๋อมาเจอไซตามะใช่ไหมไซตามะหัวล้านนะครับ
じゃねえよ。
ฉันไม่ใช่คนกลุ่มพาราไดซ์หน่อย
その頭では言い逃れできない。
นี่นายยังปฏิเสธอีกเหรอ
いや、
ไม่ใช่แบบนั้น
俺だよ俺。
ฉันก็คือฉัน
趣味でヒーローやってて
คนที่เป็นฮีโร่คนนั้นน่ะ
活躍してる。
ตอนนี้สุขสบาย
お前などし、
คืออะไรอ่ะ ใครรู้จัก นายเป็นใคร
あ。
อ๋อ แบบนี้นี่เอง
お前が誰だ
ไม่ว่าแกจะเป็นใคร
もう逃がすことは。
ฉันจะไม่ปล่อยให้แกหลุดพ้นไปแน่ โซนิกบอกไม่ยอมนะครับ อยากเจอนะครับ buff เลือดมันอย่างหนาเลยนะครับ ตอนนี้ไซตามะของเราเตรียมตัวชาร์จมาแล้วนะครับ
普通のパンチ。
มาแล้วครับไซตามะของเรา โอ้ไปแล้ว ไปเลย
こいつ
โอ้ย ลูกเตะคมวายุ เจอ นี่ไซตามะกดไปต่อ
チェックメイト。
ฮะ เมื่อกี้ว่าไงนะ อือหือ เน้นๆนะครับ
俺は
ฉัน
最強の忍者
ฉันฉันอดทนสูงมากๆนินจาโซนิก
鬼ソニック。お前という好敵手を見つけたからには
ในเมื่อได้พบคู่ต่อสู้เยี่ยงแกแล้ว
名前を聞いておこう。
งั้นขอสอบถามชื่อเสียงเรียงนามแกหน่อย
埼玉だ。
ฉันชื่อไซตามะ
埼玉、
ไซตามะ
次に会った時がお前の
ครั้งหน้าถ้าพบแก นั่นคือวันตายของแก
の忍術で
ฉันต้องเรียนรู้วิชาขั้นสูง เอาชนะแกให้ได้
頑張れよ。
สู้ๆแล้วกันนะ <laughs> อะไรของโซนิกเขานะครับ พุ่งมาจะจัดการไซตามะ แต่เจอสวนกลับนะครับ แค่ยกมือขึ้นเฉยๆ เรียกว่าสวนกลับได้ไหม <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตไปฟาร์มสักครู่หนึ่งนะครับ เอาเดี๋ยว เมื่อกี้เราเจอไซตามะอยู่นะครับ ตอนนี้อะไรเนี่ย ไซตามะเปลี่ยนชื่อเป็นโซนิกเหรอ <laughs> บังเอิญจริงๆ มา ได้เวลานะครับ ที่เราจะมาเปิดตัวละคร รอบนี้คือรอบที่เจ็ดนะครับ รอบที่ผมจะกดตอนนี้ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนเป็นสายที่สอง ตอนนี้มีกี่สายเนี่ย โอ้ห้าสิบเจ็ดสาย โคตรอย่างเยอะ สายที่สองแหละ มาสิบใบ ตัวแดง ส่วนคนที่ถามว่าตัวละครตัวไหนดีนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ ข้างบนห้าตัวนะครับ นี่นะครับ เจโรเกโร ซอมบี้แมน วัคซีนแมน ฟินิกแมน โกเคสึนะครับ ดีมาก ถ้าลองลงมาก็น่าจะเป็นกาโร่กับคิงนะครับ ส่วนตัวอื่นก็ไม่ค่อยมีตัวอะไรน่าสนใจนะครับ ผมแนะนำนะเจ็ดตัวนี้นะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับ ปั้นเลยครับ คุ้มแน่ๆ โอเค ได้เวลา มา ตัวหนึ่ง สีทอง ขอเน้นๆ รอบนี้ไม่เกลือเหมือนรอบที่แล้วแล้วกัน นะเพื่อน กดข้ามไปเลย โอ้โห สีม่วงมาตัวแรก อย่าบอกว่าไม่มีสีทองสักตัว โอ้โห ดีนะครับ ไม่ชี้หน้าเรา ดีนะชี้ลงพื้น โอ้โห อะไรจะเกลือขนาดนี้ เอามามา สีเหลืองหน่อยนะครับ ตัวเหลืองหน่อย มี ยี่สิบสอง ใบ กดข้ามไปเลย เผื่อออกนะครับ สีทองจักรพรรดิเด็กก็ได้นะครับ คุ้มๆ
なんか先陣切ったカマキリがやら。
เฮ้ย สีม่วงมา โห แฮมเมอร์เฮด รอบแรกยังชิวๆอยู่ครับ ต่อไปรอบสอง ตัวเหลือง มาเถอะนะ อะตอมิกก็ได้ อย่างน้อยนะ ได้ฟาร์มก็ยังดี ผ่านด่านนะครับ จะได้ผ่านง่ายๆ อือหืออะเฮือไม่ออกนะครับ อือหือ เพชรเหลือหก โอ้โห ตอนนี้เหลือน้อยมาก ส่วนพลังงานนะครับสำหรับวันนี้ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ซื้อให้ครบหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ช่วงนี้อย่าเพิ่งไปเสียดายนะครับ ซื้อพลังงานอัดไปก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เราเวลไวขึ้นนะครับ ก็พอผ่านไปสักเจ็ดวันนะครับ เราค่อยลดการซื้อพลังงานลง เหลือสักวันละเก้าสิบก็พอนะครับ พอเวลร้อยก็ลดเหลือวันละห้าสิบนะครับ เงินก็ไม่พอซื้อตัวดำนะครับ วันนี้ก็วันสุดท้ายแล้วนะครับเหลืออีกแค่สิบแปดชั่วโมงเอง เสียดายนะครับ แต่ไม่เป็นไร เราเล่นตามที่เรามีเพชรพอนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้เติม อันนี้คืออะไรเนี่ย quest house โอเคกำลังจะหยุดตัดคลิปไปก่อนนะครับ แต่ว่ามี quest house มาก่อน ก็เป็นการอธิบายเบื้องต้นนะครับ ตรงนี้ก็ได้ตังเยอะนะครับ อย่าลืมมากดฝึกฝนนะครับ บริเวณทางซ้ายมือสุด งั้นตอนนี้ต้องขออนุญาตไปฟาร์มก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอใหม่ตอนบ่ายๆครับ เอาละครับ ตอนนี้นะครับ ก็เป็นเวลาบ่ายหนึ่งสี่สิบสี่นาที หรือเวลาในเกมบ่ายสองสี่สิบสี่นาทีนะครับ ตอนนี้เลเวลผมอยู่ที่เลเวลสามสิบสองนะครับ พลังลบ สามหมื่นห้าร้อยสามสิบสี่ นะครับ ส่วนพลังงาน พลังงานของผมซื้อจนถึงสองร้อยห้าสิบแล้วนะครับ ไม่ได้ซื้อต่อ กระป๋องม่วงก็ไม่ได้ซื้อนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ยังไม่ต้องฟาร์มเยอะนะครับ ใช้กระป๋องม่วงตามที่เขามีมาให้ก่อนนะครับ มันยังไม่ drop อุปกรณ์ดีๆนะครับ ต้องรอของฟ้าของม่วงขึ้นไปนะครับ ค่อยซื้อฟาร์ม ตัวดำเหลือเวลาสิบสี่ชั่วโมง มา ห้าใบ โอเค มีสิบเอ็ดใบนะครับ จะเก็บไว้เผื่อรอบหน้านะครับ อัศวิน return มา เราถึงจะมาสุ่มตัวละครอัศวินจักรกลนะครับ ระดับ เอส เอส อาร์ Plus การดูโฆษณานะครับ ผมดูเอาพลังงานนะครับ ผมไม่ได้ดูเอาเพชรนะครับ สำหรับเซิร์ฟใหม่นะครับ ไว้เลเวลเราถึงเท่าที่เราพอใจแล้วนะครับ เราถึงจะดูเอาเพชร แต่ว่าตอนนี้ผมดูเอาพลังงานก่อนนะครับ ส่วนใครที่มีเพชรเยอะนะครับ อยากจะดันเลเวลให้สูงขึ้นนะครับ ก็มีตรงนี้ด้วยนะครับ ชื่อว่าโบนัสสัปดาห์คู่นะครับ นี่ครับ สองพันแปดร้อยแปดสิบแปด เพชรนะครับ ก็จะได้ของบริเวณตรงนี้นะครับ เป็นเวลา สิบสี่ วันนะครับ ถ้าคำนวณตามปกตินะครับ ผมว่าน่าจะคุ้มอยู่นะครับ สำหรับการซื้อแพ็คนี้ สองพันแปดร้อยแปดสิบแปด เพชร เพราะว่าต้องเอาพลังงานมาใช้ในการฟาร์มนะครับ แล้วก็อย่าลืมเก็บความสำเร็จนะครับ เนี่ยครับ กดตรงน้ำพุนะครับ กดแช่ไว้ ก็จะได้เพชรด้วยนะครับ แล้วก็บริเวณตรงนี้ กดกล่องนี่นะครับ ตู้นี้นะครับ ตู้สีน้ำเงิน กดประมาณเกือบ ยี่สิบ ครั้งนะครับ ก็ได้ achievement ขึ้นมา นี่ไง แล้วก็ได้เป็นเพชรมานะครับ ไปรับในเฮาบ้านเรา ส่วนวันนี้ก็น่าจะได้ประมาณนี้นะครับ กว่าจะค่ำก็น่าจะประมาณเวลสามสิบสามนะครับ เอาละครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ